ครับสวัสดีครับ วันนี้ณัฐรินทร์ฟาร์มมาอีกแล้วนะครับผม อ่าวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ การจัดส่งชุดทดลองขนาดเล็กนะครับ อ่าขนาดชุดละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด แปด รายการนะครับผม แปด รายการมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ รายการที่หนึ่งนะครับผม อ่าก็จะมีกระชัง ตัวนี้นะครับเป็นกระชังผ้าใบนะครับ ขนาด เมตรคูณเมตรห้าสิบนะครับ หนึ่งผืนนะครับ เป็นกระชังเคลือบหนาอย่างดีนะครับผม นี่ครับ แล้วก็รายการที่สองนะครับ ก็จะเป็นแร่ธาตุนะครับผม นี่ครับแร่ธาตุ ปูนะครับ หรือว่าสัตว์ลอกคราบ รายการที่สามก็จะเป็นสารปรับสภาพน้ำนะครับผม โอเคแพ็กเกจสวยงาม รายการที่สี่นะครับ ก็จะเป็นอาหารกบหรือว่าอาหารปลาดุกนะครับผม อ่ารายการที่ห้านะครับผม ก็จะเป็น อ่าสัญญา รับซื้อคืนผลผลิตนะครับผม นี่นะครับ สัญญารับซื้อคืนผลผลิต สัญญาระหว่างณัฐรินทร์ฟาร์มนะครับ แล้วก็ นี่ครับพร้อมประทับตาเรียบร้อยนะครับผม อ่ารายการที่หกนะครับผมก็จะเป็นคู่มือการเลี้ยงนะครับ คู่มือการเลี้ยงปูบอกตั้งแต่เริ่มเตรียมบ่อจนถึงอนุบาลทุกปูนะครับผม ต่อไปนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับก็จะเป็น อ่านี่เลยครับ พ่อแม่พันธุ์ คัดไซส์พิเศษนะครับผม นี่ครับผม พ่อแม่พันธุ์คัดไซส์พิเศษนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็นวิธีการแพ็คของทางฟาร์มเรานะครับ ก็คือเราแพ็ค ตัวใครตัวมันนะครับ เพื่อความปลอดภัยของน้องปูนะครับ แล้วก็สาเหตุที่เราใช้แก้วนะครับ ข้อแรกนะครับช่วย soft เรื่องแรงกระแทก ขณะจะส่งนะครับ ก็คือเวลาการโยนของผู้ส่ง นะครับ ของรถส่งขนส่งต่างๆนะครับ เขาก็จะโยน ของบ้างอะไรบ้างนะครับ เราก็จะช่วย soft แรงกระแทกได้นะครับผม เราก็จะใส่ตัวใครตัวมันเลยนะครับผมนี่ครับ อันนี้ตัวผู้นะครับ นี่ครับ เป็นปูรุ่นคัดไซส์พิเศษนะครับผม ขนาดห้าเดือนขึ้นไปนะครับผม นี่ครับของที่เราจะจัดส่งเราก็จะจัดส่ง เราก็จะแพ็ค ลงลังนะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับผม ต่อมานะครับ อ่าก็จะมีอีกรายการหนึ่งก็คือเป็นชุดสมาชิกฟาร์ม ชุดละ หกพันเก้าร้อย นะครับ ก็จะได้ตั้งแต่กระชัง สองคูณสี่ปูสี่สิบคู่ แล้วก็อาหารห้ากิโลแร่ธาตุห้ากิโล หนังสือการเลี้ยงปูหนึ่งเล่ม สูตรแปรรูป น้ำพริกปูนาปลาย่างหนึ่งสูตร ปูนาทอดกรอบสมุนไพรหนึ่งสูตร แล้วก็จะมีคู่มือการเลี้ยงนะครับผม มีทั้งหมดแปดรายการนะครับใน ของราคาชุดสมาชิกฟาร์มนะครับแต่จริงๆแล้วชุดทดลองเนี่ยก็ถือว่าเป็นสมาชิกฟาร์ม เบื้องต้นเหมือนกันนะครับทุก ทุกชุดของเราก็คือเป็นสมาชิกฟาร์มทั้งหมดแต่ว่าอยู่ที่ว่าอ่ามันจะมีสิทธิพิเศษ ก็คือชุด หกพันเก้าร้อย เนี่ยมันจะมีสิทธิพิเศษ หลายๆอย่างเพิ่มเติมเข้ามานอกเหนือจากแปดรายการนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เราจะรับ ลูกฟาร์มจำนวนมากนะครับเพื่อหนึ่ง เราต้องการปูจำนวนมากนะครับ เพื่อมาทำผลิตภัณฑ์นะครับแปรรูปนะครับอันนี้เป็นน้ำพุกน้ำพริกโอ้ ลิ้นพันกันน้ำพริก ปูนาแมงดาเผาเป็นสูตรเฉพาะที่เราคิดค้นขึ้นได้นะครับผม แล้วก็ อันนี้นะครับก็คือน้ำปูล้านะครับผม น้ำปูล้านะครับก็คือเราใช้น้ำปลาร้าต้มสุกนะครับแล้วก็ใช้มันปูเป็นส่วนผสม ในการเคี่ยวปรุงรสต่างๆเข้าไปนะครับเพื่อให้ได้สูตรเฉพาะของทางฟาร์มนะครับผม ฟาร์มเราก็ยังได้มาตรฐาน จี เอ พี ของกรมประมงนะครับถูกต้องนะครับตามหลักสากลนะครับในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแบบออร์แกนิก หรือแบบบ่อปูนบ่อกระชังต่างๆนะครับผม โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ บ่อเลี้ยงต่างๆนะครับที่เป็นระบบบ่อ ซีเมนต์หรือว่าบ่อออร์แกนิกของเรานะครับ อ่า อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อฟัก หอยนะครับผม ก็จะเป็นบ่อฟักไข่หอยต่างๆนะครับ อ่า นี่ครับผม เป็นบ่อฟักไข่หอยแล้วก็การเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองของเรา ก็คือเราจะใช้ระบบน้ำวน นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นท่อส่งน้ำก็คือปล่อยน้ำหยดลงให้มันล้นออกนะครับแล้วน้ำก็จะไหลลงไปบ่อปู ที่เป็นระบบบ่อดิน อันนี้ก็จะเป็นบ่อหอยเหมือนกันครับเราก็จะเพาะแหนแดงไปด้วยนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น บ่อปูนะครับผมบ่อปูทั้งหมดนะครับผม อ่าอันนี้เราก็จะเพิ่งจับไปบ้างก็มีนะครับอันนี้ก็คือเราจะจับไปแล้วนะครับ แล้วก็คือบ่อนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้จับนะครับผม เราจะพาไปดูกันนะครับ ว่ามีปูเยอะไหม อ่านี่ครับผม น้องปูเต็มเลยนะครับ นี่ครับ ไซส์นี้เลยครับไซส์เป้งๆเลย ไซส์พ่อแม่พันธุ์ครับผม นี่ครับอ่าโอ้ยนี่ นี่ครับผม ครับพวกนี้ก็จะเป็นไซส์พ่อแม่พันธุ์นะครับผม เรานี่นี่ครับ อ่า เราก็จะพามาชมนะครับนี่ครับ อ่า โอเค ไปดูบ่ออื่นต่อนะครับ อ่าวันนี้น้องปูออกมาเดิน เล่นอากาศแจ่มใสดีครับนี่ครับผม นี่ อ่า การใส่น้ำนะครับผมการใส่น้ำในการเลี้ยงบ่อออร์แกนิกนะครับ ก็คือเราใส่น้ำ ท่วมกระเบื้องแผ่นล่างนะครับไม่ต้องท่วมแผ่นบนนะครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับเราจะใส่แค่ท่วมกระเบื้องแผ่นล่างนะครับผม นี่ไปแล้ว โอเค ไปแล้วแล้วก็ วิธีการพักบ่อ อ่านี่ครับก็คือการพักบ่อนะครับ ของทางฟาร์มเราหลังจากเราจับปู ไปแล้วนะครับผม เราก็จะ นำกระเบื้องหรือว่าที่หลบนะครับเอาชันๆ หลบไว้ฝั่งหนึ่งแล้วก็เราจะใช้นะครับ สารปรับสภาพน้ำนะครับที่เราแถมไปให้ในชุดทดลองต่างๆนะครับ เอาโรยหรือว่าเอาหว่าน เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่ค้างอยู่ในน้ำหรือว่าในบ่อนะครับ หนึ่งถึงสอง วันนะครับผม นี่ครับ เราก็จะหว่านใส่นะครับ หนึ่งถึงสอง วันแล้วเราก็จะ เอาน้ำใส่ครับเราจะเอาไว้ในนี้ หนึ่งถึงสอง วันก่อนแล้วก็เอาน้ำใส่นะครับผม อ่าบ่อนี้ก็คือเราเพิ่งจับไปนะครับผม อ่า ครับผม โอเค อ่าบ่อกระชังที่เราเห็นนะครับอันนู้นนะครับบ่อกระชังนะครับ ก็คือเป็นบ่ออนุบาลลูกปูนะครับผมเราจะเอาไว้อนุบาลลูกปู นะครับ โอเค วันนี้นะครับเราก็ขอ จบคลิปเล็กๆน้อยๆไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยว วันหน้านะครับผมจะพามาชม หอยเชอรี่สีทอง นะครับต่อไปนะครับผม ว่าหอยเชอรี่สีทอง นะครับการเลี้ยงดูยากไหมการดูแลเป็นยังไงนะครับแล้วก็รวมถึงระบบน้ำต่างๆด้วยนะครับผม โอเคโอเควันนี้นะครับผมก็จะขอไป จัดชุดทดลองนะครับเพื่อ จะส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเวลาส่งนะครับโอเคครับผม สวัสดีนะครับ ท่านที่รับชมนะครับตามช่อง YouTube และ Facebook ต่างๆนะครับผมขอบคุณมากครับ